สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เฮ้ย
ไปรออยู่งานเซเว่นเลย
นี่ยังอ่ะนะ
บ่
ได้ยังอ่ะ
เจ้าของก็เอาพวกก็เอามอสไป เราไม่รู้จักกัน มือเดียว
ไปยังบังคับบ่
ไปจองห้องไว้เด่นอุดมเพิ่นอยากให้ไปบ้านน้ำ
โอ้โหจักกัดพระมาติ โอ้มันนี่มวนหลายครับไลฟ์สดกลุ่มปิด ไอแมนมานิวันมากขึ้นบนเวทีครับมันนี้ มืออื่นก็ยังคงเป็นไอแมนอยู่เด้อฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ เดินทางกลับบ้านครับอีลาครับ อ่าเปิดตัวตัวเองพร้อม ไปแล้วครับ เดินทางแล้ว เมื่อนี้อีหลาเดินทางครับพักผ่อนอยู่บ้านหนองคูครับ
เห็นนะเห็นนะ
<laughs>
เห็นนะ เออถึงสายตา
บ่รู้จัก บ่รู้จักพ่อนนท์มาสั่น
งานเข่าแล้วค่อยวันนี้
บ่รู้จักพ่อนนท์ไม่มีแล้ว
เย่โทรไปคืนห้องเพิ่นเย่โทรไปคืนห้องเพิ่นมานี่แล้ววันนี้
เฮ็ดน่ะ
ญาติเพิ่นถึงเลขกับญาติเพิ่นถึงวันนี้
มีเลขหยังบ่น่ะ
ฮะ พอมาถึงเลขเดี๋ยวท่าน
อ่า บ่ไปน้ำลา
เมื่อเดียวล้าเมื่อเดียว
พ่อนนท์งานเข้าแล้วมื้อนี้ อ่าพ่อนนท์บ่ไปน้ำลา
ยังก่อนล้ามือเดียวก็เดียนมาใจ แมนท่าน
สิไปบ่พอนนท์สิไปบ่
พอนั้นจองห้องไปแล้วอยู่เดชอุดมหมดละ
ขึ้นห้องเดี๋ยวนี้
เปิดได้ปะ
เดินหนาไปแน่พ่อเอก
ฮะ มืออื่นว่าโชว์องค์แล้วพ่ออีกกลับชัยภูมิเลย งานบวชหลานไม่มี ด่วนเลยแบบ สิบเจ็ดสิบแปดไปบ่ไปลองรถแห่ให้เนี่ย ไปลองรถแห่เนี่ยจ้าง
สิบเจ็ดสิบแปดยังล่ะมีงานอยู่
เอารถแห่
ไปบอ
แห่เมื่อใดเพิ่นแห่เมื่อใดก็คือ
วันที่สิบแปดนี่
เออเขาเล่นอยู่โคราช
เอาสิแต่ว่าพอลานบ่
มางานคือเก่าแต่ว่าย้ำมือเว้น ย้ำมือเว้นพอไปงานบวช
ร้านก่อนสิไปหัว
เอามันบ่ไก่เด้โคราชชุมพวงนึงไหม
สิบเจ็ด
ร้อยโล
เขาเล่นอยู่ชุมพวงกับเอียงก็
พ่อจะไปมือไหน
กับงานหลวงปู่สุขเออ
พ่อจะไปมือไหน
สิบแปด
เมื่องานหลวงปู่สุขย้ำมือเว้น
สิบแปดเล่นอยู่เฉลิมพระเกียรติ
สิบแปด พ่อไปสิบแปด
เมียน
เอาก็ว่าสิบเจ็ดสิบแปด
พ่อเดินทางคืนนี้ไหมตื่นเช้าขึ้นเป็นที่สิบแปดไหม
บ่แมนมืออื่น
เดินทางคืนมืออื่น
แมน บ่แมนคืนศรีสะเกษมืออื่น
เออ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
เป็นคืนอุบล มือฮื้อเป็นคืนศรีสะเกษเดินทางคืนศรีสะเกษ
พ่อนั้นพักผ่อนได้แล้ว
อ๋อเดินทางคืนศรีสะเกษ พักผ่อนได้แล้ว
เดินทาง เดินทางราศี
พ่อสลวนแล้วบ่เนี่ย
ไปอันนี้ก็ไปงานบวชแต่ว่างานบวชตอนกลางวัน
<laughs> เห็นนะ
งานอยู่โคราชแมนไปกลางวัน
<laughs>
งานเขาแล้วเจ้า
หักคือเก่าล่ะคิดฮอดคือเก่าล่ะ
งานเขาแล้วเจ้า เสียนนท์งานเขา
เดี๋ยวจะส่งเมสเสจหานะฝันดีนะอุ๋งอิง
บ่เบิง
บ่เบิ่ง สังสังเราไปเมื่อเนี่ย
<laughs> ลูกได้สร้างแล้วเสร็จ เสร็จแล้วพอนนท์เสร็จแล้ว
ไม่ดูไม่เปิด
ไม่ดูคุณนะ
ไม่เปิดดูซั่น เดี๋ยวอีส่งข้อความหาดอก
ลบหมูเลย
ว้าย
มือเดียวเอง
เออ
ลบหมูแล้วก็บล็อกไปเลย
วายอยู่ไปบอกจังไดเนาะ ที่ได้กดหัวใจให้ตี ฉันบอกเมีย
บล็อกเลยสแปมไปเลย
เออถึงบอกทั้งสเปียมกัน พวกนี้เนี่ยมึงจะผิดปลอมซะแล้วสินะ
อ่า
เอาอื่นพ่อกันอยู่เดชอุดมนะครับพี่น้องครับ
แมน
มีอะไรสดอีกมือนึง
ไล่สด แมน
ครับพี่เมนแล้วก็ น้องนุ่นดำดงเป็นมือวันที่สิบเจ็ด นะ
รับเชิญ
อุ๋งอิงรับเชิญทุกวันปะทะลิเกอุ๋งอิงที่ร้องลิเกเห็นบ่มือนั่นน่ะ
เออ
ให้พี่นุ่นร้องลำพื้น
เออโอ้โอ้ โอ้ โอ้
<laughs> ร้องลิเกพร้อมได้
ลิเก้นะลองเนี่ย
ฉัน ชื่ออุ้งอิงเออเออเอ
เพิ่นลองลิเก
อุ้ยมันหลงอ่ะ
ฉันชื่ออุ๋งอิงเออเออเอย
โอ้ยพ่อผู้สอนลูกกันเลยว่าแม่นสอนหนังสือได้สอนคว่ำเนี่ยนะ
ว่าไงอีก
เราวันวันนี้หนูขอบล็อกเฟซพ่อนนท์ไว้ก่อนนะ
เอาแค่นั้นเหรอเพื่อนแม่ ไม่หน่อยได้หรอ ไม่หน่อยดิ
หนูขอบล็อกเฟซนะ
เอาโอเคจ้า
โอเคเป็นวะ
นอนหลับฝันดีนะจ้าลูก
เออหนูขอบล็อกเฟซพ่อนนท์หนึ่งวันนะ
เอาบอกเฟซเลยบอก
ว่าที่บอกเฟียดไปบ่ไปน้ำนี่
ไปกันดีกว่า
หนึ่งวันหนึ่งเนี่ย
พ่อต้องต่ออายุเฟซบุ๊กไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวตอบแชทก่อนตอบแชทก่อน ตอบไม่ได้เพราะเขาเบิ่งนะ
เออ
พ่อต้องต่ออายุไว้ก่อนจ่ายค่าต่ออายุจ่ายรายเดือนไว้
โอ
บ่สั่น้เบิดเบิดอายุก็
มันอายุ
บล็อกเฟซได้บัดนี้ หลับมันพ่อเดี๋ยว
มาแล้ววันเนี่ย แอะแอะนี่แหละเอียงก่อน
แอะแอะ
นั่น
แอะแอะ
ตัวใด
แอะแอะ
ตัวใดแม่น้อย
แอะแอะเราจะไม่พูดกันหนึ่งวัน
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีนะครับ
แล้วแต่ไผ
ยิงเดินทางแล้วครับ บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ ทีมงานรถตู้ เอียงก็
เอสแอด
เอ๊ะแอะ <laughs> พอกันมือครับครับสวัสดีครับ
มันมัน ลาบ ก้อนใหญ่ๆเด้อ
โชคโชคโชค
เอสเอ็ด เอสเอ็ด
แต่ว่า
เอ
ไปไปหน่อย ไปนอนเด็ดอุดมก่อนมื้อนี้ ไม่ได้ต้องนอนเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว
ไปเจนนท์โอเค
ครับครับ
ไปพี่หมอน ครับสวัสดีครับสวัสดีเฮียหมู ครับ เอาลูกสาวเดินทางแล้วครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ พอกันมืออื่นครับ อยู่งานเดชอุดมไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้ออีกมืออื่นครับ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ มืออื่นบุญละ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ